Possessivartikel การแสดงความเป็นเจ้าของกับบุรุษสรรพนาม ihr ของพวกเธอ เพศชาย Der Tisch โต๊ะ Euer Tisch ist breit. โต๊ะของพวกเธอกว้าง ถัดไปเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของกับสิ่งของที่เป็นเพศกลาง Die Lampe โคมไฟ Eure Lampe ist alt. โคมไฟของพวกเธอเก่า ถัดไปเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของกับสิ่งของที่เป็นเพศกลาง Das Sofa. Euer Sofa ist weich. โซฟาของพวกเธอนุ่ม ถัดไป การแสดงความเป็นเจ้าของกับสิ่งของที่เป็นพหูพจน์ Das Brötchen. Die Brötchen เป็นขนมปังก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ Eure Brötchen sind ganz frisch. ขนมปังของพวกเธอสดมาก